ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ควรมีการดำเนินการให้เสร็จสิ้นก่อนพักแรมในชุมชนเป้าหมายไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ การจัดการคำสั่งและแต่งตั้งคณะทำงาน โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของทุกส่วนราชการ ร่วมประชุมวางกรอบแนวทางการปฏิบัติงาน แจ้งวัตถุประสงค์และงานให้ชัดเจน แต่งตั้งคณะทำงานในส่วนราชการทุกระดับ ทั้งระดับภาค จังหวัด อำเภอ ภูธรจังหวัด และกองบัญชาการตำรวจนครบาล สาธารณสุข เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชุดปฏิบัติการเน้นการทำงานแบบบูรณาการอย่างแท้จริง ชุดปฏิบัติการควรประกอบด้วยทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นคณะทำงาน เพื่อให้ครอบคลุมและเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน ให้อบรมความรู้แก่ชุดปฏิบัติการ โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชุดปฏิบัติการก่อนลงปฏิบัติงานจริง ในการเข้าพักแรมชุมชนพื้นที่เป้าหมายเป็นระยะเวลา สาม เดือน หนึ่งจุดสอง การสืบสภาพชุมชนและพบปะแกนนำหลังจากประชุมวางแผนและออกคำสั่งแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อย ชุดปฏิบัติการหารือกับส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการสืบสภาพชุมชนและลงพื้นที่เพื่อพบปะแกนนำดังนี้ หนึ่ง เพื่อคัดเลือกชุมชนเป้าหมาย ควรเป็นชุมชนที่มีปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดรุนแรง หรือเป็นพื้นที่สีแดงของปปส โดยมีตัวชี้วัดสองตัว เพื่อประเมินปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ผลิตผู้ขาย และ สอง ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยมีหลักเกณฑ์ประเมินสภาพหมู่บ้านจากสภาพปัญหายาเสพติดจะแยกเป็นสี่ประเภท คือ สีขาว ก ไม่มีผู้ผลิตผู้ขายยาเสพติด และไม่มีผู้เสพผู้ติดยาเสพติด สีเขียว ข ไม่มีผู้ผลิตผู้ขายยาเสพติด และมีผู้เสพผู้ติดยาเสพติดไม่เกินสามคน ต่อประชากร หนึ่งพัน คน สีเหลือง ค ไม่มีผู้ผลิตผู้ขายยาเสพติด และมีผู้เสพผู้ติดยาเสพติดตั้งแต่สามคน แต่ไม่เกินห้าคน ต่อประชากร หนึ่งพัน คน สีแดง งอ มีผู้ผลิตผู้ขายยาเสพติด หรือมีผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเกินห้าคนขึ้นไป ต่อประชากร หนึ่งพัน คน โดยเริ่มพบปะแกนนำชุมชน เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการแสวงหาความร่วมมือกับคนในชุมชน
ขณะนี้นะครับเป็นขั้นตอนการสืบสภาพชุมชนนะครับการเข้ามาพบปะผู้นำนะครับซึ่งตอนนี้นะครับชุดปฏิบัติการประกอบด้วยตำรวจนะครับแล้วก็ทางหัวหน้าฐานีแล้วทางฝ่ายปกครองนะครับก็ได้มาพบปะ มีสาธารณสุขด้วยมีอสมด้วยแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับก็ได้มาพบปะผู้นำชุมชนเพื่อที่จะมาวางแผนการทำงานนะครับเพื่อที่จะมา สอบถามปัญหาในหมู่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อที่จะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านว่าหมู่บ้านมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะนั้นเราอยากจะให้ท่านช่วยก็คือเราจะแบ่งการทำงานออกเป็นคุ้มๆเราเอาตามภูมิประเทศสมมุติว่าคุ้มนี้ใช่ไหมครับเป็นหนึ่งคุ้มนะอันนี้เป็นหนึ่งคุ้มนะ บ้านเลขที่อาจจะไม่เรียงกันแต่ว่าเขาอยู่บ้านติดกันก็อยู่ในคุ้มเดียวกันเอาตามคลองตามถนนเอาตามเขาเรียกว่าภูมิประเทศเป็นหลักผู้แทนก็คือประธานคุ้มหนึ่งคนมีคณะกรรมการห้าถึงหกคนแล้วก็มีตำรวจหนึ่งคนมีอสมหนึ่งคนเราจะจัดเข้าไปอยู่ในในคุ้มท่านจะมีกี่หลังคาเรือนท่านเขียนมาเลยเสร็จแล้วเราก็จะออกมาเป็นคำสั่งแต่งตั้งให้นะครับหลังจากนั้นเราจะมาเอ็กซเรย์มาทำงานแล้วก็เชิญประธานคุ้มมาร่วมปรึกษาหารือมันจะได้ง่ายมันจะได้เร็ว
นิดนึงค่ะในการตั้งคุ้มอะค่ะ
ครับผม
เราตั้งรองประธานกับเลขาด้วยได้ไหมคะเพราะว่าเลขาจะได้เก็บข้อมูล
โอ้ได้ครับ มีประธานมีรองประธานท่านเอาชื่อมาก่อนเอาชื่อมาเสร็จแล้วเรามาประชุมกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะให้ใครเป็นเป็นตัวแทนของคุ้มแต่ละอย่าง
สำรวจข้อมูลต่างๆในหมู่บ้านเป้าหมาย เช่น จำนวนบ้านเลขที่ จำนวนประชากร ทั้งอยู่จริงและแฝง และสำรวจที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ และการเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์
เราก็ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ก็จะมีอันแรกเลยก็คือบัตรบุคคลสีขาวนะครับอันนี้ก็คือบัตรพลเมืองสีขาวนะครับ
ทำความเข้าใจเรื่องอุปกรณ์ที่ต้องใช้
บัตรพลเมืองสีขาวก็จะมอบให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถ้าในในครัวเรือนนั้นมีห้าคนทุกคนได้บัตรพลเมืองสีขาวเสร็จแล้ว ทั้งบ้านก็จะได้บ้านสีขาว
สองคนตรวจปัสสาวะผ่านทุกคน
สองคน
ผ่านมติของชุมชนทุกคน คุณป้าก็จะได้ป้ายบ้านสีขาวปลอดยาเสพติดติดไว้ที่หน้าบ้าน บอกว่าบ้านนี้บริสุทธิ์ขาวไม่ยุ่งกับยาเสพติด
ถ้าสิบหลังคาเรือนเนี่ย ขาวทุกหลังคาเรือนเลยก็จะได้เป็นคุ้มที่ขาวปลอดยาเสพติดแสดงว่าทุกหลังคาเรือนไม่มีใครเกี่ยวข้องกับยาเลยนะครับ
ครับ คุ้มคุ้มนี้ไม่ได้ไปติดแล้วมันสีขาวเลยนะครับเพราะเรายังไม่ผ่านการตรวจปัสสาวะการรับรองจากคณะกรรมการ
ครับ
ถ้าทุกหลังคาเรือนเนี่ยในบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยผ่านเราก็จะมีตรงนี้นะครับขึ้นอีก แสดงว่าคุ้มนี้สีขาว
และอีกอุปกรณ์ที่ต้องทำคือ ป้ายคณะกรรมการคุ้ม ซึ่งประกอบด้วย ประธานคุ้ม กรรมการ โดยมีตำรวจ ฝ่ายปกครอง เป็นที่ปรึกษา สามารถมองเห็นได้ชัด พร้อมเบอร์โทรติดต่อ ให้ติดตั้งป้ายคุ้มไว้ที่หน้าบ้านประธานคุ้ม หรือจุดที่เหมาะสม เข้าสู่ชุดปฏิบัติการออกตรวจเซ็น เอ็ม โอ ยู คืออะไร บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู คือหนังสือซึ่งฝ่ายหนึ่งแสดงความสมัครใจจะปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งตามเงื่อนไขที่ปรากฏในหนังสือนั้นกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้ร่วมกันลงนามไว้เพื่อทำข้อตกลงร่วมกันในการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกัน ถ้ากรณีเนื้อหาของบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นั้นมีเจตนาต้องการให้เกิดผลผูกพัน มีการระบุหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายไว้อย่างชัดเจนย่อมถือว่าบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นั้นเป็นข้อตกลงเนื่องจากมีนิติสัมพันธ์ต่อกัน จะทำให้เกิดความร่วมมือในการปฏิบัติการมีความตื่นตัวทราบวัตถุประสงค์ของชุดปฏิบัติการในการลงชุมชนทำให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการได้เร็วขึ้น และพิธีเปิดการจัดทำประชาคมในวันเปิดโครงการเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมประชุมการประชาคมให้มากที่สุดและประกาศวาระหมู่บ้านในคราวเดียวเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมให้เกิดการรวมพลังของชุมชน
คุณเฉลียวทวีทรัพย์นะครับ อันนี้นะครับ เอ็ม โอ ยู คือการที่เราจะบันทึกนะครับป้าครับ ว่าเราจะร่วมกันภายในสามเดือนนี้นะครับ แล้วก็ข้อหนึ่งนะครับ ข้อความในนี้คือเราจะไม่เสพไม่ค้าไม่ขาย และจะให้ความร่วมมือกับทางราชการทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น การ ตรวจปัสสาวะได้ทุกตลอดเวลานะครับ เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคุณป้านะ และจะทำให้เรานะครับเป็นชุมชนยั่งยืนอย่างแท้จริง เพราะปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาระดับชาติโอเคนะครับ คุณป้าเข้าใจตาม เอ็ม โอ ยู นะครับอ่ะให้คุณป้าครับ เดี๋ยวคุณป้าเซ็นตรงนี้นะครับ อ่านะครับ คุณป้าเซ็นเลยเซ็นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับเซ็นไปเลยนะครับอ่า
โอเค
ป้า
ให้ดำเนินการจัดทำกติการ่วมกันดังนี้ หนึ่ง กำหนดข้อตกลงร่วมกันในการแก้ไขปัญหาระดมความคิดจัดทำเป็นกติกาชุมชนโดย หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดทำคุ้มและคณะกรรมการคุ้ม หนึ่งจุดสอง กำหนดรูปแบบการคัดกรอง และรูปแบบการเอ็กซเรย์ผู้เสพโดยโครงการมุ่งเน้นที่จะค้นหาผู้เสพทุกคนแต่ทั้งนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน หนึ่งจุดสาม ร่วมกำหนดกติกาและการดำเนินการกับผู้เสพและผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือเพื่อให้ชุมชนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการบำบัดตามหลัก ซี บี ที เอ็กซ์ และชุมชนบำบัดการดำเนินงานจึงให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทร่วมให้ข้อมูล ร่วมแก้ไขปัญหาให้มากที่สุด หนึ่งจุดสี่ ให้จัดวันพิธีเปิดหากสามารถตรวจปัสสาวะได้ควรตรวจเป็นรายบุคคลโดยเฉพาะผู้นำแกนนำชุมชนถ้าดำเนินการได้จะสร้างความน่าเชื่อถือแก่ชาวบ้านและได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านมากยิ่งขึ้น
พร้อมเต็มที่ครับสู้ตายครับ